一想到你我就空恨别梦久，呜呼呼，舍去只会埋烟柳。
ข้านั้นได้พาเจ้าทวนในเมืองของข้าแล้ว ทีนี้ก็ตาเจ้าทวนบ้าง ไปตอนนี้เลยดีไหมล่ะ งั้นก็ไปเลยสิ
叶鲜花的枝桠，凋零下的无暇，是收获谜底的代价。越会着伤，越信任的发，他撒下手中牵挂。雨桥下，前世迟来者，掌心刻。
ทีนี้ข้าก็เข้าใจทุกอย่างหมดแล้วล่ะ ขอบใจนะ